ครับวันนี้ผมโค้ชนิวนะครับเกษตรแนวใหม่บายเข็มทองพามาชมสวนทุเรียน ภูเขาไฟในช่วงดอกสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพาไปชมว่าสวยขนาดไหนติดตามดีๆดอกใหญ่ดอกอวบดอกสมบูรณ์ดอกแข็งแรง สวยมากเดี๋ยวพาไปชม สวัสดีครับคลิปนี้พามาชมสวนทุเรียน ภูเขาไฟอำเภอขุนหาญนะครับสำหรับ ทุเรียนภูเขาไฟที่ นี่เลยนะครับดอกทุเรียน สวนลุงฟองนะครับดอกใหญ่ดอกอวบดอกงามมากนะครับดอกทุเรียน ในช่วงดอกหอมเลยนะครับหลังจากฉีดเข็มทองโปรตีน อะมิโนสิบแปดชนิดของเรานะครับดอกสวยดอก อวบดอกใหญ่นะครับสมบูรณ์แข็งแรง ใช้ฉีดพ่นเปิดตาดอกบำรุงดอกนะครับฉีดบำรุงต้นบำรุงใบได้ทุก ช่วงเลยนะครับสำหรับทุเรียน หมดปัญหาเรื่องทุเรียนเสื่อมโทรมทุเรียนไม่ติดดอกไม่ติดลูก ใครที่ทำสวนทุเรียนนะครับให้ ฉีดอะมิโนเข็มทองนะครับบำรุงนะครับฟื้นฟู และให้เขาสมบูรณ์นะครับได้ทั้ง ดอกได้ทั้งใบนะครับต้นสวยใบสวยดูนะครับสวน สวยไปทุกต้นเลยนะครับดอก แล้วที่สำคัญนะครับ ติดลูกดก นะครับตั้งแต่ดอกสมบูรณ์ ลูกสวยดอกสมบูรณ์ลูกก็จะสวยนะครับลูกก็จะดกตามนะครับ เห็นได้ว่า ดอกนี่เต็ม เต็มเลยนะครับดอกอวบดอกใหญ่สวยสมบูรณ์มาก อย่าลืมนะครับท่านใดอยากได้ทุเรียนดกๆแบบนี้นะครับให้ใช้อะมิโนเข็มทองนะครับ ฉีดพ่นทั้ง ทั้งช่วงทำใบทำดอกนะครับฉีดบำรุงลูกนะครับ ฉีดได้ตลอดทุกช่วงเลยนะครับ นี่ดูใกล้ๆเป็นไงบ้างครับสวยมากดอกอวบดอกใหญ่ ดอกสมบูรณ์นะครับ ดอกทุเรียนช่วงดอกหอมนะครับดอกใกล้ๆจะบานดอกเขาจะสวยมากดอกเขาจะอวบดอกเขาจะใหญ่ นะครับแล้วก็ดกเต็มต้นเลยนะนี่ มี ทุกกิ่งนะมีทุกกิ่งดอกจะสวย ครับดอกจะสวย สวยทุกต้นนะครับพาดูสักสามต้น แต่ทุเรียนดก สวยสวยสวยทุกต้นนะครับดอกสวยทุกต้น ให้ดูเอานะครับสวยไหม ดอกสวยทุกต้นนะครับ
พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทองเพราะอะมิโนเข็มทองของไทย
บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งดก สมบูรณ์ อะมิโนเข็มทองฉีดบำรุงดอกเปิดตาดอกและก็บำรุงลูกได้เลยนะครับบำรุงใบ
ชนิดน้ำฉีดใบสบายใจ
จบครบนะครับโปรตีนทั้งสิบแปดชนิดเข็มทอง
แบบผงลงดินงอกงามทันใด
โปรตีนสำหรับทุเรียนนะครับสำหรับพืชทุกชนิดด้วยนะครับ
ทางรอดนี้ต้องรู้ประหยัด
ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ลดต้นทุนให้เกษตรมั่นใจ
พามาชมสวนทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญ
เข็ม ทองช่วยได้ไม่ต้องสงสัย
เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปสำหรับ
แผ่นดินไทยก็ยิ้มได้เล
อะมิโนเข็มทองเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยชาวสวนทุเรียนนะครับ ต้องลองเลยนะครับ
ย เข็มทองเข็มทองมาแล้ว
ใช้เลยใช้เลย
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ยาว ดอกสวยทุกต้นนะครับ
นวัตกรรมของยุคใหม่
ไป ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับใบสวยดอกสวย
พี่น้องไทยหันมาใช้ เข็มทอง พี่น้องไทย เข็มทองมาแล้ว